สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอา หมูสามชั้นทอดน้ำปลากรอบนอกนุ่มในมาฝากนะคะ ก่อนที่จะไปชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ ไปชม วิธีทำคร่าวๆของปุยเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้ปุยก็จะทำ หมูสามชั้น ทอดน้ำปลานะคะ นี่ปุยก็จะใส่น้ำปลาลงไปหมักนะคะ นี่ค่ะ พอประมาณนะคะ แล้วก็เราก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็มา ชุบแป้งแล้วก็ทอดกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่หมักน้ำปลาพักไว้สักแป๊บนะคะ ปุยก็จะเอา แป้ง สำหรับทอดกรอบนะคะ เอามาคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงมือทอดกันค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เสียง ดังจาก เตาย่าง นิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคนตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะ ทำการ ทอดหมูสามชั้นของเรานะคะ นี่ค่ะ ปุยก็จะใส่ลงไปนะคะ ทำไมต้องใส่แป้ง เพราะว่ากันกระเด็นค่ะทุกคน เพราะว่า เวลาทอดหมูสามชั้นที่เขามีมันแล้วก็มีหนังด้วยเนี่ย ก็จะชอบกระเด็นนะคะ บางทีทำให้เราเกิดแผลพุพองเลย ก็ทำแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ง่ายดีนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามากลับข้างกันเลยนะคะนี่ เหลือง ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ จะทานกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ เราก็ มากลับข้างเลยค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะทุกคนไม่จำเป็นต้อง ไปทำเป็นหมูกรอบเลยก็ได้นะคะ นี่ก็ ทานได้เหมือนกันก็จะมี <laughs> คาร์โบไฮเดรตเพิ่มนะคะ มีแป้งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยนะคะ แค่เราทานแล้วอร่อยก็พอเนาะ นี่ค่ะหมูสามชั้นทอดน้ำปลาของเรานะคะ นี่ค่ะเหลืองอร่ามงามตาแล้วนะคะ พอประมาณเดี๋ยวเราก็ตักเลยค่ะ นี่ค่ะพักไว้นะคะให้ สะเด็ดน้ำมันนะคะ บางอันก็ยังไม่กรอบเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ รอให้กรอบนิดนึงนะคะบางอันก็เดี๋ยว จะไหม้เกินนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวบางชิ้นรอให้กรอบอีกนิดนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ ใครมีข้าวเหนียว ก็เตรียมเลยนะคะหรือข้าวสวยร้อนๆนะคะนี่ค่ะ มาค่ะ มาทาน หมูสามชั้น ทอดน้ำปลากันนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาเมนูอร่อยๆมาฝากนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะทุกคน